เออ ขอให้ ขอให้หลวงพ่ออยู่ดีมีแฮง
เอออยู่อยู่แล้ว
ตามแล้วก็ แล้วก็ติดตามแล้วก็ กราบเรียนตามหลวงพ่อบอกคือว่า
เออ
คือว่าลมหายใจที่หา
อืม
ค่ะ
มีหยังอีกผู้นั้นสิเว้าหยังอยู่บ่ล่ะ
แล้ว
ว่าเบิดแล้ว
ทำไมมาเทื่อนึงเด็ก พ่อก็เลยถามหลวงพ่อตอนนั้นมากันแล้วก็ปฏิบัติมาเลย
อืม เฮ็ดเฮ็ดเป็นสุคนเหรอตัว เอออันนี้อันนี้
เออกันเลยเป็นเบิดทุกอย่างที่บอกที่หลวงพ่อบอก
เออ เออ
แต่ก็บ่อยู่กับเพิ่น
เออ
คนเข้าใจจึงบ่มีคำถามแล้วก็บ่หาคำตอบอีก
อืม นี่มันอยู่ในนี่
โดย
เออนี่แหละเฮ็ดหยังก็สร้างเข้านี่โลด บ่ต้องไปคิดถึงอย่างอื่นปั๊บเข้าลมหายใจเฮาโลด มัน
ทนายเป็นคนธรรมดาที่บ่ฮู้ดอกภาษาบาลีแต่ว่าการที่เฮาสิมีความทุกข์เลยแหละไปตามที่หลวงพ่อบอกมันมีความจริงเป็นจังซั่น
อืม อืม แม่น
อืมเลยจึงฮู้ว่าโอ้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นย้อนว่าเฮาอยู่แต่การนี้ให้เฮาก็จบเบิดทุกอย่าง
แม่น บ่หาตะรู้ดอกบาลีนะ
โดยเพราะว่าเนาะ
เออนั่นแหละจังถ่ายทอดภาษาง่ายๆให้พวกเฮาทุกคนได้รู้นำกัน
โดยสาธุ
อืม ส่วนมากคนมันฟังบ่เข้าใจที่จริงมันเป็นของง่ายๆเนาะ มันง่ายๆนึงได้ปฏิบัติ เฮาไปหาความหมายนำภาษา ภาษามันเบาเฮาแปลบ่เป็น
เพราะว่าแม่น
อืม
แต่บ่เป็นมาฟังหลวงพ่อสอนบอกเลยค่ะบ่หาแต่ว่าสิเฮาไปหาภาษาแต่เอาแต่ความจริง
แม่น แม่นบ่ต้องแปล
เออ
ผู้ใดก็ฮ้อนเป็นหนาวเป็นนี่นะผู้ใดก็มีหูดังคือกัน เออ ง่ายๆบ่ต้องไปหาเหตุผลกลไกหยังเข้ามารู้ลมหายใจโลด
สุดท้ายก็อยู่แต่อันเดียว
อยู่อันเดียวนี่แหละ
โดย
แต่ยังไปคิดหาอยู่นั่นน่ะบ่เห็นความสงบความว่างบ่เห็น
โดย ถ้ายังคิดหายังต้องไปหาคำตอบอยู่ยังหาเลยอยู่
แม่น อืมแม่น นั่นแหละ บ่ต้องไปหาคำตอบมันดอก
เออ
อืม
ได้เข้าใจเบิดทุกอย่างเนี่ย
เออนั่นแหละ
ที่มาว่ามาทุกนี้เลยที่ว่ามีโอกาสได้มาก็ถวาย พระไว้ให้หลวงพ่อ
อืมนั่นแหละเดี๋ยวไป
ขอถวายกราบเรากราบครูบาอาจารย์กราบพระตั้มที่ประเสริฐที่หลวงพ่อเอาความจริงมาสอน
เออ เออ
ที่ว่าได้ยังยังมีมีบุญอยู่ได้ฟังฟังความเป็นจริงจริง
เออ เออดีแล้วล่ะว่าตายก่อนเนาะ
โดย
<laughs> ตายแล้วมันจะไป
ลูกข้ามทีหลวงพ่อดากันก็ขอบใจก็กย้อนดานี่แหละจริงๆนี่
มัน เออ
ความ
อืม
โดย
บ่สั่นมันบ่ติง
โดย
<laughs> ต้องด่า
ก็ยังยึดตัวเองอยู่
เออ
โดยสาธุ อันนี้ เอาหลวงพ่อบ่มีหยังแนะนำขน่อยอีกบ่
หูดังอย่างเดียว
โดย
แน่เบิดแล้ว บ่มีแนวหยังสิเว้าอีกจะไปคิดจะไปสงสัยจะไปหาคำถามและคำตอบทางอื่น ความสงบคือหูดัง สติคือหูดัง
อ่ามีอันหนึ่ง ที่กำลังปฏิบัติมามามาเลยมามานี่มันเป็นปืบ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 สูตรถ้ำหันเองเป็นภาษาไทยเนาะขนาดมาแต่ฟังลาว
เออเออ เออเออ
แต่ว่าจะสูตรน้ำกับประสงค์หันบ่ทัน แม่ขนาดก็นั่งอยู่กับคุณอารมณ์นี่แหละแม่นั่งไป
อืม
นั่งนั่งอยู่กับคุณอารมณ์อยู่กับลมหายใจ ถ้ามีหันจะได้ยินแบบเอ่อแม่ขาวทุกทุกองค์ที่สูตรมันเป็นกับบานนะวะเลยจะได้บัดนั่งไปนั่งไปแล้วก็เอามาเป็นกระบอกเสียงอันเดียว
อืม
เป็นเป็นแบบเสียงของหลวงพ่อใหญ่
อืม
สูตรอันเดียวเลย
เออ
แล้วก็นั่งไปเลยอยู่กับเพิ่นน่ะ
เออ
มันแปลว่า
มันแปลว่าสงบ เมื่อมันแปลว่าสงบมันแปลว่าจิตรวมเป็นหนึ่ง
โดย
เมื่อมันจิตรวมเป็นหนึ่งได้แบบนั้นแล้วก็ ก็ต้องไปสงสัยหาคำถามคำตอบอย่างนั่นแหละความสงบ
โดย
นั่นแหละมันแปลว่าสงบ
เดี๋ยวนี้นี่ขน้อยอยู่บ้านหันขน้อยหัน บ่ได้แบบพ้นกับอีหยังแล้วก็บ่ได้คิดถึงแบบเรื่องแต่กี้แต่ก่อนนี่มันมันลืมไปเบิด
เออถูกต้องแล้วนั่นแหละ
ลืมไปเบิดแต่ก็อยู่แต่อยู่แบบซึ่งพอว่าอยู่แบบ
อยู่ในหูดังอยู่ซ้ำตายหากินซ้ำตาย
อยู่ซ้ำตายอยู่ โดย
บ่ต้องไปดิ้นรนไปต้องไปอันนั้นอันนี้ก็ไผดอก
โดย แม่น ฝ่ามือนี่สองพันนี่ขอถวายแต่ขอค่ะขอหลายๆเด้อ
เออ เออ เออเออ เออ รับ อืม
ไป
เกิดหยังขึ้น เข้าใจว่าล่ะ เกิดหยังขึ้นจะไปคิดหา
เพราะว่าตะกี้ขน้อยไป
อืม
ทางอยู่แต่ว่าขน้อยก็ แบบเขาถูกนะ
อืม
เขาถูกกับความเป็นจริงในชีวิต
อืม
ถูกร้ายแล้วก็เลยคิดว่าเหตุจังได๋จึงบ่เกิดอยู่แล้วเฮามีวิธีใดเฮาสิที่บ่เกิดอยู่
อืม เออเออ
บ่อยากเกิดเพราะ
เออ
ตั้งปณิธานกับลูกว่าแม่นี่สิเกิดชาตินี้ชาติสุดท้ายแต่แม่สิไปค้นหาในสิ่งที่บ่เกิดลูกแม่สิเฮ็ดจังได
อืม เออ
มาเมื่อนั้นตั้งอธิษฐานไหน
เออ
อธิษฐานอยู่ในท้องฟ้าค่ะที่ว่าลูกสวดมนต์แต่ละมื้อเลย
อืมอืม
พอดีมาเทศหลวงพ่อขึ้นไปเลยพอเลย ลูกก็นำมาเลยนำมาเลยคือว่าโอ้แม่น เฮาคันเฮาอยู่กับผู้ดังแม่นเฮาจะบ่เกิดแต่เฮาบ่เกิดภพอีก
อืม แม่น
และบ่เกิดชาติทุกอย่างมันดับอยู่กับคนเดียว
แม่น แม่นดับอยู่ในลมหายใจเข้าออก
โดยสา
ตอนนี้
ธุ
จะไปหาหม่องอื่นอีก
จึงบ่ต้องไปหาอยู่ไสเบิดเลย
บ่ต้อง อยู่ในหูดังเฮานี่
โดย
<laughs>
จึงว่า
โอ้ยหาอะไรเขาก็ตัวไปเรื่อย เนาะ
ก็เลยรู้จักเส้นทางในสิเด้อ
บ่เลยบ่จักเส้นทาง
คือตอนขณะมาขณะยังยังมีค่ะมีมีคำถามเพราะว่ากำลังเรียน
อืมอืมแม่น
อ่าชุดนี้ขนาดเข้าใจไปแล้วเบิดถามแล้วเบิด
เออ เออ
เบิดเบิดใจเบิด
มันอยู่ในนี่เบิดแล้ว
โดย
มันรวมอยู่หม่องเดียวแล้ว บ่ต้องไปสงสัยหยังกลับมาลมอย่างเดียว
โดย แต่ว่าการที่เฮาอยู่อยู่ในจุดนั้นได้ เฮาจะเห็นว่ามันปลอดโปร่ง
ถูก
เลยไม่ท่วมเด็ด อ่ะบอกกับคนบ่ถูกแต่ว่าเฮาสิเว้าจังได๋ให้เขาเข้าใจคือเฮาเฮาเฮาเห็น
มัน กระช่างมัน
โดย
เอาตัวเองเถอะ
โดย ขณะที่จึงว่าอยู่ตัวเอง
เออความว่างนั่นน่ะมันอธิบายบ่ได
โดย
้
บางเทื่อน้องนี่อยากว่าน้องอยากน้องเห็นให้คือเห็นให้คือเห็นเด้อน้องจะฮู้ว่าความว่างมันเป็นจังไดความสงบบ่ต้องหาอยู่ไสแล้วบ่ต้องไปไส
<laughs> เออ เออ
แต่ละคนก็คือกัน
แม่นบ่ต้องไปเว้าเรื่องอินซี่อินเซอร์หยังดอก
มันเป็นเฮาเห็น
หายใจเข้าหายใจออกนี่อินซี่
โดย ขอบใจหลายๆทุกอย่างเลยค่ะเด้อ
<laughs> เออ สิกลับอยู่บ่ล่ะมื้อนี้
ยังก็วันที่เช้าขณะที่สิกลับ
เออวันที่เช้าเนาะอืม
มีโอกาสถ้ามันมีโอกาสก็สิได้มาอยู่
อืม
จะมาวัดปฏิบัติมันค่อยๆเรื่อยๆเลย
เออมาฟังไปเรื่อย ฟังไปฟังไปบางอย่างติดขัดของข้าปุ๊บ เพิ่นว่าโอ้ยจะไปคิดหาคำตอบยังได้อยู่ในหูดังนั่นว่า
เลย ก็ได้ว่าบ่ตกไปหาอยู่ไสแต่สุดท้ายที่พอว่ากระตายเบิดหากระตายเบิด
แม่น แม่น ได้สิตายไปเกิดหรือสิตายเลยตายบ่ต้องมา
โดยลูก <laughs> อันโตว่าตายตายเลยบ่มานี่แหละมันยาก
จึงบอกว่าเฮ็ดให้ เฮ็ดดูดูเฮ็ดให้มันชินอยู่ในลมนั่นแหละนั่นแหละว่างว่างเป็นจังซั่น
โดย
มันไปเว้าให้ไผฟังบ่ได้ดอกมันว่าง
โดยลูก เขาถามลูกก็บ่ฮู้ดอกว่าสิเว้าจังไดเฮ็ดเอาเองเหรอวะ
เอ้ยเราเองบอก
ท่านที่ว่าอะไรที่นะเขาว่า
จะสร้างเขาตัวนั้นบอกว่านี่ฟังหลวงพ่ออันนี้ เด้อ
ลูกก็แซ่เลยเด้อ
เออแชร์เลย
ของของหลวงพ่อหันแซ่เบิดใส่ผู้นี้ผู้นั้นภาพเผยเลยเผยแพร่เลยเลย
เออ เปิดเผยไปโลดหลวงพ่อบ่หวง
อาสาธุเด้อ
อืมไป
ไปนำกัน ตกไก่กับยานเมา
มาเป็นรุ่นเป็นรุ่น มันบ่หงยินเว้ยมันมันฝนตกมันไกลมัน เอาสิถามยัง
กลับบ้านนะหลวงพ่อ
พวกนี้มาหับบ่
บ่ค่ะ
คนละสุด
คนละชุดแต่ว่าเขามานำ
อืมอืมอืม
มาลากลับ
เออลากลับ เออไปกลับกัน คำบอกคำให้ข้าให้เฮ็ดนั่นก็ฮู้จักทุกคนแล้วตัวมันเฮ็ดอยู่ไส เนาะ ไม่ฮู้ดังฮู้ดังคือเก่าตัว
ก็จะกราบลาพระเดชพระคุณหลวงพ่อกลับบ้านเจ้าค่ะ นำธรรมไปฝากหมู่ฝากพวกไปฝึกไปหัด
เออ
ฝึกจักจะได้เป็นว่าคนวัยรุ่นใหม่เจ้าค่ะ
ตามนั่นแหละ ฟังด้วย เออ เข้าใจดีแล้วบอก มันดูใสเอาความว่าง ไม่มีเออนั่นแหละ จะไปออกจะไปคิดจะไปหามัน ยิ่งหายิ่งยุ่ง ปานบัดดึงก็ได้ออก แต่ค้นหาทางอื่นนั่นน่ะบ่เจอแน่นอน หูดังแน่นอน ไปไปถึงเมื่อกับเมื่อ เออเออแหละ มีโอกาสมากกับมา
พอดีผู้ค่ะกับญาติธรรมขอกราบลาหลวงพ่อเจ้าค่ะอาจารย์ที่เพิ่นมาหับเป็นน้องสองห้องแล้วก็อยากให้พ่อบ้านผู้ค่ะไปหับเอาที่น้องสองห้อง ว่านอนคืนจ้ะค่ะกลับเลย
เออเออ
ยังยื่นสารคามเลย
เออเออไป กลุ่มเดียวกัน มื้อนี้แวะมาหรือข้างหรอบอก
มาแต่แรกค่ะหลวงปู่
ดิหากะมาเนาะ
ค่ะ
อยากพักข้างบ่ล่ะนี่หรือแนวใดหรือตั้งแวะมาสักวัน
แวะมาค่ะ
เออเออ และเพื่อเพื่ออยากกันมาปฏิบัติ ถามเขาแอดมินเขานั่นแหละ ลงทะเบียนที่หันเดี๋ยวเขาก็หากุฏิพักให้ดอก มันบ่ได้มีระเบียบอิหยังดอกมาสุดของที่ แต่อยากมากก็ดี
อยู่ค่ะ
เอาของใส่ตรงโตมาเอาลิปสติกมานำ <laughs> หลวงพ่อว่าดูอยู่ เอาอะไรมามั่งโอ้ยนาสูกันกูบอกทุกอย่างเนาะ <laughs> <laughs> เอา มีหยังสิถาม
บ่มีค่ะ
<laughs> บ่มี เออนั่นแหละเพื่ออยากมาปฏิบัติก็นั่นแหละไปลงทะเบียนหั่นเออ ผู้ใดมากก็ดีเขาจัดจัดห้องให้ดอก
น้อยฟังหลวงพ่อประจำอยู่ค่ะ
เออ เฮ็ดเป็นบ่ล่ะ
เป็นอยู่ค่ะ
ที่เออใครแน่สั่น <laughs> มีหยังอีก บ่มีก็เมื่อ <laughs>
มันสิเป็นแบบคือเก่า
ฮะ
มันมันต้องไปนับหนึ่งใหม่ บาดนี้มันมัน มันคือ
อย่างน้อบาดนี่ขึ้นกลับมาคือเก่า
ขึ้นมาเป็นแบบคือยังแต่วัน มันเป็นเขาไปถึงมันเป็น มันเป็นแยกออกจาก
เออ
มันแบบ
แยกก็คือถ้าสมมติว่ามันแยกแยกไผแยกมันแล้ว
บ่บ่ ครับมันแยก
ก็ให้รู้เฉยๆอย่าไปหาความหมายอื่นอีกการเข้าไปคิดหาความหมายว่ามันเป็นหยังมันคือหยังคือหยังต้องเฮ็ดจังใดต่อนั่น คือการ มันมันหลอกเฮา อาการต่างๆมันหลอก
มันมันสิเป็นตัวมันไปเรื่อยมัน
ไม่ไปเรื่อยนั่นแหละเฮาบ่เข้าใจเฮาว่าเกิดดับ อันนี้เกิดปุ๊บ มันก็เปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยปุ๊บเฮาสิตามสงสัยไปทุกโตสิ ที่จริงคือ สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็นพอเข้าใจคำนี้ว่านี่ มีแต่ส่วนมากมันจะดึงมาอันนี้จะเฮ็ดจังใดต่อนี่ มันเกิดดับไปเรื่อยเกิดใหม่ไปเรื่อยเด้
เกือบเอาไปเป็นมัน
อืมเออ
เกือบเอาไปเป็นมัน
เอาความคิดไปคิดน้ำมัน
ครับผมก็เลยถอยมาเอ้ามันมันเว้า
ต้องถอยออกมาอยู่เริ่มต้นแรกเด้อ
เห็นเห็น
อย่าอย่าหลงอย่าอย่าไปอินกับมัน เออเฮาเอาความคิดไปไปคิดน้ำมันเด่นนั่นแม่นบ่ล่ะที่มันเกิดขึ้นเนาะ เออนั่นแหละคือหลอก
มันมันคิดคิดไปก่อนนะผมก็เลยเริ่มถอยออกมา
เออถอยออกมาถอยออกมาอยู่ระหว่างนี่บัดนี้มันสิเห็นของมันเองแต่เฮาอยู่พี่มันอยู่พุ่นมันคิดของมันเอง ตัวรู้รู้อยู่พี่
แต่ว่าเอาเอาเอาร่วมมามาเริ่มนับหนึ่งใหม่เลย
นับเหมือนกับเริ่มต้นใหม่
อ๋อ
เหมือนกับที่หลวงพ่อบอกว่าพวกเจ้าเกิดยังขึ้นจะไปคิดหาเหตุหาผลหาความหมายกับมันเด้อพวกเจ้ากลับมาเหมือนเริ่มต้นใหม่
เอา เอาเอาเอาไว้ตรงกลางๆเลยนะครับ
แมนตรงกลาง
บ่บ่บ่นำออกไปว่าตัวอย่างนี้อย่างนี้
แมนนั่นแหละ
เพราะผมคนสภาวะตัวอย่างอยู่ว่ามันมันมัน
<laughs>
แห้งหลายมันแห้งแห้ง
มันหาก็เป็นเป็นดูเข้าดูเข้ามันก็ซอยชินเองดอก
ผมพอจะให้วิธีเดียวผมก็ได้นอนหลับตาลง
<laughs>
มันก็ได้ ปกติคือครับคืนกลับมาตรงตัวอย่างกลับมาได้
อืม เออถ้าบ่คิดมันก็บ่ย้านเห็นบ่ล่ะ ถอนขึ้นมาใหม่เอามาแค่ลมพอ ถ้าคิดในย่านโลด แม่นบ่ล่ะ ส่วนมากมันจะไปคิดน้ำน้ำสภาวะหรือปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิด
มันคิดตัวนั้นแล้วตัวเย็นๆนะ มันดีหลาย
ดับโอ้ยนั่นแหละมันเป็นสั้นแล้วมันต้องมาอยู่ระหว่างกลาง
เย็นแน่
รู้ตัวนี้จุดพอนึบๆนี่นะพอตัวนึง
กลางออกเลยครับ
มันอยู่กลางก็รู้ว่ากลางเออเพราะว่ามันเข้าไปอันนั่นแล้ว อยู่กลางก็รู้ว่าอยู่กลางแต่ว่าให้จับให้ให้หูล้มน้ำเด้ให้หูล้มน้ำอ่อนๆไหม
มันไปเบาพุทโธพุทโธเองมัน
เว้าก็เว้าเว้าก็เว้าก็รู้ว่าเว้าเว้ามันก็ว่าพุทโธไปนำตัวนั้นก็สร้างมัน ตัวที่เตือนสติเฮาได้จริงๆนั่นคือรู้ลมเข้าออกอยู่ตลอดนะบางที่เย็นอยู่หน้าอกดิเห็นบ่
ครับเย็นเบิดตัวเลยแต่ว่ามันมันมีจุดกลางที่ต้องเป็น
เออ เออนั่นแหละมันมีจุดกลางหน้าอก บัดเฮาไปไปจ่ออิหยังกับมันนั่นนะ
มันมีเยียบเข้ามานี่จอเลยเลยบ่ครับ
บ่บ่ให้ไปจ่อตัวนั้นให้
บ่ต้องจอมันบ่ครับ
ให้จ่อลม
บ่คือทางอย่างมันเกิดขึ้นอยู่ข้างข้างมันเยียบเข้ามาทางนั้น
เออวิบแวบอยู่
ทั้งหมดมันมันปื้นนี่แหละทั้งหมดไอ้ทั้งนี้มันเยียบเอามันหูจังไดผมก็
<laughs> มันเร็วความคิดมันเร็วที่จริงความคิดเฮาเอง
ตัว อ๋อ
มันต้องกลับมาลมซะก่อนลมบางๆตัวนี้ก็เย็น ลมก็รู้เข้าออกบางๆตัวแสดงก็แสดงไปส่วนมากมันจะไปดึงเอาตัวแสดงเข้ามาเดี๋ยวนี้ แม่นบ่ล่ะ
ผมผมบ่ทันทันอยู่มัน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 ไวแห้งครับ
มันเร็ว มันไวมันเวิบเข้ามาโลดคิดนิดหน่อย
ตัวประเภทไอ้ที่อาจารย์ว่าเป็นเป็นเย็นๆอยู่กลางผมก็เคยเอาเอาเข้าไปอยู่มันมันก็เริ่มเป็นแต่ว่ามันทนสภาวะตัวเสียวๆบ่ได้
อืม
มัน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 ทนบ่ได้
แต่ว่าทน เพราะว่าเฮาคิดเฮาเพ่งเฮาเกร็งมันก็เลยเอิ้นว่าทนบ่ได้ถ้าคิดแล้วมันเป็นโลด รู้บางๆรู้อ่อนๆเฮ็ดแบบเล่นๆแหม จะไปคุมเข้มเด้ เฮ็ดก็เฮ็ดเล่นนี่แหม รู้แต่นึบๆไปก็พอแล้ว อันนี้ไปจ้องจนว่ามันเย็นเข้าไปในกระดานมันได้นั่น
ผมไปได้ย้อนเพ่งครับผมก็ได้เอาตัวเพ่งเป็นหลักเลย
มันมันชิน
มันเป็นจุด
มันมันเลยไปจับแบบ บ่ปล่อยนั่นแหละแล้วตัวนั้นเป็นหลักตัวนี้ ถอยออกมา
ครับ มันเป็นตัวหูเลยครับอาจารย์ ตัวตัวจุดตัวนั้นตัวตัวเพ่งมันเป็นตัวหูเลย
มันนั่นละรู้หลอก
บอก
กลับออกมาจะล้มสะกอนมันหลอกเจ้าให้เจ้าไปเข้าใจให้เจ้าไปมั่นใจในตัวนั้น
ครับ
อยู่ระหว่างกลางๆไหม จะอธิบายว่าไง เอออยู่กลางๆ หูก็เห็นทางนอกตาก็เห็นทางนอกตัวทางในก็เห็นคือกันอยู่ระหว่างกลางๆบ่เอาทางนอกบ่เอาทางในไหมรู้ซื่อๆรู้เฉยๆสักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยินนั่นแหละ
อ๋อ
นี่แหละแค่หูแค่เห็นเลยบ่เจ้าจะไปเอาหน้าที่เห็นมาคิดมันนึกเข้ามานี่โลดแล้ว มันมาจอกึกเข้ามังนี่โลดโลดเป็นไปจุดคือต่อมอยู่นี่แม่นบ่ล่ะ
ไม่แม่มันกึกด้วยครับแต่ไม่ยีเรียมันกึกออกมาข้างใน
นั่นแหละ เออ พอจะเป็นจังซั่นปุ๊บ ลมอ่อนๆบางๆพอเด้อบาดนี้ เฮ็ดซ้ำนี้เด้อ จะไปหาความหมายอย่าไปหาเหตุผลอย่าไปจอกับมัน พอจะเห็นตัวนี้ขึ้นอีกกึกหรือเย็นหนักเกินไปกลับมาลมใหม่ เริ่มต้นใหม่ แล้วมันสิเป็นคือเก่ามันนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นบ่บ่แห้งบัดเฮาสิค่อยๆรู้ความแตกความดับความเกิดความเปลี่ยนความแปลง อนิจจังอนัตตาไปเรื่อยดอกอ๋ออันนี้เองมันเห็นมันรู้จักดอก แล้วตามนั้น จะไหลไปน้ำมันแหม รู้ว่ามันเร็วมันเร็ว <laughs> มันบ่ได้ไหลแต่ว่ามันเร็วโพด
มันมันไหวแห้ง
โอ้ย ก็คืออธิบายว่าเห็นปั๊บมักปั๊บเห็นปั๊บสร้างปั๊บนั่นแหละเร็วบ่ซั่น เนาะจริงๆมันคิดแล้วเด้นี่นะ อันนี้บัดนี้เกิดหยังขึ้นก็สร้างเฮ็ดลมอ่อนๆเอาตอนนี้ มันจังสิอยู่ท่ามกลางมันได้ ว่าตอนมันสิจ่อไปพุ่นเดี๋ยวมันก็ดีดขึ้นมาแน่นหน้าอกซ้ำ
เอออยู่เสีย
<laughs> ลมเด้อ อย่าอย่าอย่าลืมความ
ผมว่าท่านลองแต่ลมผม
เอาลม
ไปติดตัวพุทโธนะครับ พุทโธจ่อจ่อเข้าไปมันก็ตึ๊บเข้าไปในพุทโธไปเลย
พุทโธก็บ่เป็นหยังแต่ว่าให้มีลม ให้มีลมพร้อม บัดมันสิยังอยู่กลางๆได้ เอาตัวบริกรรมมันก็บริกรรมของมันเอง
ครับ
เนี่ยบัดเฮาสิเห็นเอาเราผู้ใดเป็นผู้บริกรรม เข้าใจว่าล่ะ ก็เอิ้นว่าเห็นจิตเป็นทั่ว
อ๋อ
นั่นแหละ อันนี้มันไปเป็นจิต <laughs> เอาแบบนั้น ไปจะทำอะไรมันมันสิสับสน มันสิลืมคำบอก
กราบลาเจ้าค่ะ
เออเอา ทั้งหมดนี่บอก
บอค่ะสองท่านค่ะเดี๋ยวต้องไปส่งที่สนามบินเจ้าค่ะ
เออเอาได้ไปก็เอาไปโหลด อันนี้เข้าใจดีแล้วบัดนี้
ก็ไม่ดีมากเท่าไหร่แต่ก็จะพยายาม
โอ้ยเนาะ ดีก็คือลูกก็ล้มกับอันนี้นะ
ได้ ได้
นั่งตัวนั่งซุบซิบซุบซิบยังกัน
จะกลับด้วย
จะกลับด้วย
มากลับมา
เอาพวกเอาพวกนี้สิไปใส่สัน
กลับบ้านกลับไปอุดรก่อนค่ะ
เอาไปอุดรก่อน
ค่ะแล้วก็เลยกลับชลบุรี
จัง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 พุ่นหรอก อันมู่นี่เด็ดสัน กรุงเทพเลย
กรุงเทพค่ะ
นึกว่าไปทางเดียวกันก็ไปน้ำกัน ไปคนละทาง
คนละทาง
มันซื้อให้เราว่าเครื่องบินนั่น
ไม่ได้ซื้อครับ
เออว่าต้องด่าสุ <laughs> มันบ่แม่น แนวเล่น เน้นพระ เออ หรือสู้แอบเอาช็อกโกแลตในกันเป็นโหลแล้วบ่ มันกินเบิดเดียวต้องให้มันรู้จักวิธีกิน
ครับ
เออ
เยอะเลยแม่ค่ะ
บ่แม่นโอ้ยหักหลายแพงหลาย เออ <laughs>
มีเรื่องนี้
มีวันนี้ผมมีเรื่องจะถามหลวงพ่อ
ถามว่าจังได
พอดีจะจะผ่าตัดครับ
ฮะ
มะลิเขาจะผ่าตัด
ผ่าตัด
เอ่อที่ไปตรวจสุขภาพเรามี มีเนื้องอกในมดลูกค่ะพอ ประมาณหกเซนแต่ว่าไม่แน่ใจว่าแต่ว่าก็ลงทานแล้วก็
อืม
ไว้ตรงนี้ด้วยแต่ว่าไม่แน่ใจว่า
ดึงดึงลงได้ปะ
ได้บ้างไม่ได้
มีมีมีเออโอ้ได้มั่งไม่ได้มั่ง ถ้าอยากมันจะบ่ลง แค่ แค่เขาจับอยู่แค่นี้เอง โดยโดยความวิตกของเขาเองมันมีมาล่วงหน้ามันสิลงไปเอง หมายถึงเขาเขาอยากให้มันลงไปล่วงหน้าแต่ว่าในปัจจุบันขณะนี้ ทำให้มันเย็นตรงนี้เอง แล้วมันสิลงไปเอง ถ้าไปอยากให้มันลงนั่นมันไม่ลง ที่ว่าได้มั่งในขณะนั้นมันเผลอแล้วมันไปเองเข้าใจบ้านี่ เออถ้า บังคับให้ลงทำไมไม่ลงว่านั่นน่ะมันบ่ลง ความอยากฝางเฮ็ดตัวนั้นแหละ
ส่วนใหญ่มันเกิดที่
เอาให้มันเย็นเข้าไป ในกระดานหน้าผากเถอะเดี๋ยวมันจะไปเอาเองดอก เย็นเย็นจุดใหญ่ๆเด้เย็นระหว่างจุดใหญ่ๆเด้
บางทีก็ทำหู
เออเออเออนั่นแหละเดี๋ยวมันลงไปเองดอก ลงไปเองเดี๋ยวมันจะปรับของมันเองดอก ถ้ามันวูบวูบวาบวาบสมมติว่า เฮาเฮาออกจากความเย็นเฮาออกจากลมนี้แล้ว จะอาจจะมีการปวดท้องหรือวูบวูบวาบวาบก็ต้องไปตกใจมันปรับธาตุ มันปรับร่างกายของมันมันปรับตรงที่มันไม่ปกติของมันเอง หลายคนเป็น หลาย สองสามคนอยู่ดอกที่เขาบ่ได้พานะ ไผวะ อีกุ้ง เดี๋ยวคุยบ่อยอีกุ้งลูกแม่อ้อยนั่นน่ะ เออ มันก็เฮ็ดแบบนี้แหละ ขนาดเฮ็ดได้มั่งไม่ได้มั่งเด้นะ เขาอยู่เข้าไปในหันบ่แห้งแล้วเอ้าเอามาทำไมไม่ได้มีเห็นมีอะไรเขาว่า เออโดดลงเตียงเย่เย่มาแลนหามา หาหลวงพ่อนี่แหละดีใจหลายโอ้ยอีหามึงสิมาคือว่ามึงสิมากอดกูได้เดียว <laughs> เออจังซั่นแล้ว นั่นแหละเฮ็ดไป ตามนั้น พวกนี้เด้ซั่น
แล้วเราไป ที่
ก็ไปเรียนเลย
เดี๋ยวต้องไปอุดรต่อ
อันนี้ไปหาคุณครูครับ
เคยเป็นอะไร
ขอสอบถามนะครับมันตั้งแต่เด็กน้อยครับมันลืมแบบไปรักษาวัดพอดีไปเบิ่งหนังเบิ่งหยังนะถือเมื่อนำติดมือเป็นนะครับติดอยู่มันติดอยู่ในใจนะครับ
เออ เออ
กับเอ่อ จำบ่ได้ว่า
เรียกว่าชำระหนี้สงฆ์ซะ
ครับผมครับ
หลวงพ่อรับชำระหนี้สงฆ์ให้
ครับผม
อันทั้งหลายทั้งเบิดที่เฮ็ดเอาขึ้นมาแล้วเพราะว่าความบ่รู้ แต่ว่านี่มันรู้แล้ว
ครับ
เออเฮาได้เคยแบบของสงฆ์ทั้งที่รู้และไม่รู้ทั้งที่ตั้งใจบ่ได้ตั้งใจนั่นน่ะ เออได้ชำระหนี้สงฆ์แล้วนี่ด้วยปัจจัยจำนวนนี้ก็ให้หายซะ บ่ต้องไปคิดถึงมันเด้อบัดนี้
ครับผม
หลวงพ่อจะเอาไปเฮ็ดเบิดทุกแนวนั่นแหละ
ครับผมทุกอย่าง
จักสิว่าหยังล่ะ
ครับผม
เอาอย่าไปคิดถึงมันเด้อบัด
ครับผมเหยียบหัวให้แล้วครับผมหลายครับ
ไปไปไป ไป <laughs> ไป บ่ต้องคิดถึงมันเด้อบัดนี้หายแล้ว
ครับผม ครับผม
หายแล้ว
สวัสดีอาจารย์ที่ถวายยาสีฟันให้อาจารย์ใช้ดีไหม
มันจื้อบ่ได้หรอก
ชื่อว่าอะไรจะเอามาถวายไหม
มัน มันบ่มีแขว
จะมาถวายใหม่
อันมันใส่ดีบอกอร่อยอันเอามาน่ะนะชื่อว่าอะไร
เออ
มันจื้อบ่ได้
อ่า
มันแม่นอันใดกันแน่นะ
อันนี้ละ
อันนี้แหละที่เคยถวาย
เออเอากัน
อันนี้
เอาใส่ในนี้
พากัน มากับแม่เขาอันสิมาหับเอาคุบา
เออ
ค่ะ
มาเข้ามา
โอ้ยหับเอาไปใส่มันก็ตายคือเก่าล่ะย่านแต่มันตายหลาย
ใจ จะมาถือถือใจทางมือเช้านี่
อืม
แล้ววันนี้อาจารย์อธิบายนี่ ฟังดีมาก
ก็นั่นแล้วนี่สิเป็นบ้าก็นั่นนำกว่าลูกอีก เนาะ
ค่ะ
เจ้าไปกอดไว้จังสิมันก็ตายคือเก่าล่ะแต่มันสิตายแล้วเนาะ
แม่นเนาะ
ค่ะอันมันมันตอนตอนใหม่ๆกับแม่นอยู่
อือสิล่ะ
แต่ค่ายค่ายลงแน่แล้วล่ะแต่ว่า
เออไก่มาค่ายเบิ่งในยาวโอ้ยกังวลหลาย
ค่ะ
<laughs> เข้าใจแล้วบ่บาดนี่ ก็ทำใจที่ตัวเองตัว เออไปย่านแต่ผู้นั้นขาผู้นี้ขาบ่ขามันก็ตายดอก
หลวงพ่อได้ฟังมื้อเช้าก็แห้งกระจางค่ะน้อย
จะเป็นเทศคือมองครับ
เออ นั่นแหละ
วันนี้วันนี้ตรงจุดเลย
อืม
เดี๋ยวพ่อเขาเป็น ไปหากันเลยนี่
ว่าสิไปนำกัน
เดี๋ยวปล่อยให้ไป
ไปเดี๋ยวเอา
มาล่าหลวงพ่ออยู่ว่าซั่น
เอาอัน กูเมนไปนำบ่นี่
ที่จริงว่าเพิ่นสิไปส่งที่จริงว่า
เออไปเพิ่นส่งแล้วเพิ่นสิไปค้าง
จังไดบุ